สวัสดีครับ อยู่ในสวนกล้วยนะครับ อากาศเย็นครับวันนี้ ปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วแต่อากาศก็ยังยังหนาวเย็นอยู่นะครับ ที่ภาคอีสานนะครับสำหรับปีนี้นะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เย็นมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ พฤศจิกาธันวา ยิ่งมกราเนี่ยอากาศเย็นแล้วก็หนาวจัดต่อเนื่องเลยนะครับ ปีนี้เป็นปีที่เป็นฤดูกาลหน้าหนาวเป็นหน้าหนาวที่ยาวนานในรอบหลายหลายปีเลยนะครับ หนาวยาวนานหลายเดือนต่อเนื่อง คราวนี้ต้นไม้ในสวนนะครับก็จะมันจะชะงักนะครับ ยิ่งยิ่งเฉพาะเกี่ยวกับต้นกล้วยนะครับ ถ้าเราไม่รดน้ำดูแลเนี่ยดินก็จะแห้งแล้วก็กล้วยเราก็จะดูแบบทรงๆนะดูจะไม่ค่อย <coughs> ดูจะไม่ค่อยสดใสไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะแต่ก็ผมก็มารดน้ำบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับกับปล่อยให้มันแล้งเฉาซะทีเดียว กล้วยที่เจออากาศหนาวแล้วเฉาๆก็จะเป็นของกล้วยน้ำว้าแหละซะส่วนใหญ่ที่ที่เห็นนะที่เห็นมีอาการชัด ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ก็จะมีใบเหลืองใบซีดครับ เพราะว่ามันมันแล้งมันเหี่ยวเนาะแต่ถ้าเป็นกล้วยตัวเนี้ยกล้วยหอมคาเวนดิชนี่ครับผมปลูกขยายนะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่นี้เป็นกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ ก็มันจะใบไม่เหลืองนะใบมันจะไม่เหลืองแล้งมันก็ทรงๆนะไม่ตายแต่ก็ไม่ได้จะสดใสมากถ้ามันแล้งแต่ว่ามันอยู่ได้นะครับมันรอด ส่วนกล้วยหอมทองผมก็มีปลูกอยู่สามต้นไม่รอดครับมันมันแล้งเกินไป ก็เลย วันนี้จะเก็บหน่อนะครับ จะมาถ่ายให้ดูจะไม่ได้ขุดหน่อจะมาเดินมาดูหน่อที่มันเป็นหน่อรุ่นถัดมานะครับ จากต้นที่เป็นต้นหลักแล้วนะนี่ต้นต้นนี้จะเก็บปีเก็บผลนะครับ เก็บปี จะเอาผลผลิตนะครับ แต่ว่ารุ่นถัดมาก็จะเอาไว้นะครับ จะเอาหน่อไว้ จะปลูกตอนหน้าฝนปีนี้นะครับ จะปลูกต้นฝนนะครับ แล้วก็ให้มันโตต่อโดยที่เราไม่ต้องไปรดน้ำในหน้าฝนเนี่ยนะครับ กล้วยจะโตไว ตัวนี้ก็จะพยายามเตรียมหลุมไว้นะครับ จะขยาย คิดว่าน่าจะได้ประมาณน่าจะหลักร้อยนะครับ หลักร้อย หลักร้อยถึง ถึงอาจจะเกือบอาจจะได้ถึงสองร้อยต้น สองร้อยหน่อนะครับ คิดว่านะ คาดว่าน่าจะได้ เพราะว่าปลูกหน้าฝนมันดียังไงก็คือ เราไม่ต้องรดน้ำเราก็เตรียมหลุมเตรียมอาหาร เตรียม ดินเตรียมความพร้อมไว้พอพอถึงเวลาแล้วก็เลือกหน่อไปนะครับแล้วก็ไปปลูก ก็จะลดการทำงานลงไปแต่ถ้าเป็นปลูกหน้าแล้งก็มันก็ดีครับมันก็ดีจัดการง่ายแต่ว่าเราต้องมีระบบน้ำ ครับผมทำหลากหลายนะครับทำทั้ง ทั้งไผ่ทั้งอ้อยนะครับผมก็จะไม่มีเวลามามาดูกล้วยมากเพราะฉะนั้น การจัดเตรียมระบบน้ำมันก็จะเป็นงานที่เพิ่มขึ้นมาก็เลย เดี๋ยวเราผมก็จะคัดเลือกหน่อไว้สำหรับหน้าฝนนะครับ เก็บไว้ทุกหน่อครับผมหน่อเล็กหน่อน้อยผมจะจะเก็บไว้หมดเลยเนี่ยกำลังโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ กล้วยหอมคาเวนดิชนะครับเป็นกล้วยหอมจากทวีปแอฟริกานะครับ ได้รับความนิยมปลูกเยอะที่ฟิลิปปินส์ ที่ประเทศลาวที่ แล้วก็ที่อิสราเอลนะก็ทำเป็นแบบอุตสาหกรรมกล้วยนะก็คือ ปลูกกล้วยชนิดนี้แล้วก็ส่ง ต่างประเทศนะสำหรับ อิสราเอลถ้าใครได้ดูคลิปใน YouTube อ่ะก็จะมีพวกแรงงานไทยคนบ้านเรานะครับ โดยเฉพาะทาง แรงงานทางภาคอีสานนะครับไปทำอยู่เยอะนะครับสำหรับสวนกล้วยที่อิสราเอล ส่วนที่ลาวมันก็จะเป็นทุนของจีนนะครับเป็น เป็นทุนของ คนจีนมาลงทุนในลาวเพราะว่าพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยประเทศลาว ก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับอาเซียนบ้านเราอ่ะเหมาะกับการปลูกกล้วยมากไปเขตร้อนชื้นแล้ว แล้วกล้วยโตได้ดีนะครับมันไม่ได้มีอากาศหนาวกล้วยมันไม่ได้ชอบหนาวอย่างเช่นยุโรปเนี่ยปลูกยากนะครับ ก็เลย พื้นที่แถบ ภูมิภาคเราก็เลยเป็นที่นิยมสำหรับ นายทุนที่ที่มาปลูกกล้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกล้วยหอมคาเมดิสตัวนี้ก็ มัน มันมีความถึกความทนนะเหมาะกับบ้านเรา แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆเอาไปปลูก ในพื้นที่ฝน ฝนชุกเช่นภาคใต้เนี่ย ไม่ว่าจะกล้วยอะไรมันรอดหมดเลยนะครับไม่ว่าจะกล้วยอะไรมันมันสามารถรอดได้หมดเลยแต่ถ้า เพราะว่าภาคใต้มันมันมันอยู่ มันมันเป็นเส้นศูนย์สูตรของโลกที่มัน มันตัดออกไปจากเขตร้อนเขตที่ฝนน้อยอะฮะอ่าถ้าภาคใต้มันจะเป็นฝนแปดแดดสี่ฝนแปดเดือนแดดสี่เดือนเพราะฉะนั้นมันอย่างช่วงเวลาเนี้ยในในในฤดูตอนเนี้ย ปลายเดือนกุมภาเนี่ยภาคใต้กำลังฝนเลยนะครับส่วนภาคอีสานนี่กำลังแล้งจัดนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว ภาคใต้นี่ปลูกได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหน ยิ่งหอมทองนี่อย่างดีเลยโตไว แต่ถ้าเป็นหอมคาเวนดิชเนี่ย อ่ามันปลูกได้หมด แต่ถ้าเอาหอมทองมาปลูกบ้านผมดินทรายแห้งๆแล้งๆอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีน้ำก็คือไม่ได้กินฮะก็คือตายแต่ถ้าเป็นตัวนี้ เป็นกล้วยหอมคาเวนดิชเนี่ยเออมันก็มันรอดนะครับมันรอดแล้วก็ มันได้กินแน่นอนอย่างที่ผมปลูกมาแล้วปีกว่าเนี่ยต้น กอกอแรกที่ลองดูนะครับเออรดน้ำบ้างมารดน้ำบ้างก็ได้กิน มันมันทนแรงมากนะครับเป็นกล้วยที่ทนแรงมาก ใบหนานะครับเป็นเป็นกล้วยที่ใบหนามาก ก็เก็บพลังงานดีเก่ง แล้วก็ ไม่ค่อยแสดงอาการเหี่ยวเฉา ใบเหลืองจะไม่ค่อยเห็นนะถ้าแล้งจัดก็ใบมันก็จะไม่เหลืองนะใบมันจะไม่เหลืองแต่แค่มันไม่สดใส เออถือว่าเป็นเป็นอ้อยที่ ที่เออเป็นกล้วยที่ถึกดีนะเป็นกล้วยที่ทนทานดีต่อภาวะอากาศร้อนแรงนะครับ ก็เลย เป็นที่มาว่าเออทำไมผมต้องปลูกขยายนะครับแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจจะปลูกกล้วยพันธุ์นี้นะ ถ้าเป็นภาคอีสานเนี่ยก็ได้กินครับปลูกเราปลูกไปหลังบ้านต้นสองต้นเนี่ยยังไงยังไงก็ได้กินครับยังไงก็ได้กินแต่ถ้าเป็นกล้วยหอมทองเนี่ยก็ต้องรดน้ำหน่อย กล้วยหอมทองก็ดีโตไวด้วยโตไวกว่าพันธุ์นี้อีกแต่ว่ามันมันขาดน้ำไม่ได้คือข้อจำกัดของมันแต่ถ้าเป็นพันธุ์นี้ก็คือ อาทิตย์หนึ่งก็ได้ถ้าจะรดน้ำมันนะถ้าปลูกไว้กินนะครับแต่ถ้าใครแบบปลูกเพื่อเก็บผลขายเก็บ คือขายผลผลิตนะครับก็ต้องมีระบบน้ำที่ดีเราจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ถ้าลดน้ำลดบ้างไม่ลดบ้างมันก็ได้เหมือนกันแต่ว่า มันก็จะไม่ได้ผลผลิตเยอะเหมือนกับที่เราดูแลเป็นเป็นแบบระบบนะมีเป็นระบบน้ำระบบปุ๋ยระบบดินทำให้มันดีนะครับ อันนี้ผมก็กำลัง ที่จะขยายนะครับขยาย ใจอยากคิดว่า อยากให้มันมีสัก สามร้อยถึงสี่ร้อยกอถึงสี่ร้อยต้นในในสวนนะครับอยากอยากได้ ฝันไว้ <laughs> อยากได้แบบนั้นนะเพราะว่า ผม เอ่อ จะขายทางออนไลน์นะครับ ก็คือผมผม คติผมผมเป็นแบบนี้ก็คือว่า เป้าหมายของผมอะ ถ้า ถ้าผมอยากขายสินค้าให้กับ คนอื่น ผมต้องมีของ ก็คือต้องมีสินค้าก่อนนะครับ ถ้าถ้าเราอยากขายแต่เราไม่มีสินค้าเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปขายถูกไหมแต่ถ้าถ้าผมทำสินค้าขึ้นมาแล้วขายเนี่ย ก็คือ สุภาษิตไทยอ่ะที่ที่เราชอบพูดกันนะเหลือมันดีกว่าขาดนะครับเหลือ เหลือแล้วก็กินแจกหรือ หาวิธีการแปรรูปอย่างอื่นนะแต่ถ้าเราไม่มีของเลยเราก็คือไม่ไม่มีโอกาสเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องสร้างโอกาสขึ้นมาก่อนนะครับอย่างเช่นว่าต้นพันธุ์อ้อยของผมที่ผมปลูกนะครับ บางบางพันธุ์อ่ะ ในในหน้าแล้งเนี่ยก็คือมันโตช้าใช่ไหมมันขาดเลยนะครับก็คือมันขาดก็คือไม่มีฮะก็คือมันหมดก็คือต้องลูกค้าก็ต้องรอไปอีกอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์ทุกๆปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลย พอจะมาทำกล้วยเนี่ยผมก็กลัวว่า ผมจะมีของไม่พอ แล้วก็ ก็เลยต้องอยากขยายอยากให้มันมีสัก หลักสามร้อย สี่ร้อยต้นใจใจอยากอยากได้แบบนั้นนะครับเพราะว่าที่ผมไม่เยอะหรอกแต่ว่าผมเช่าผมขอพอดีได้ได้พื้นที่ ข้างๆนะครับแล้วก็ น้ำผมสามารถเดินน้ำที่ผมเจาะบาดาลมาไปถึงได้ก็เลยเฮ้ย ก็เลยขอเช่าเขาเพื่อจะเออปลูกกล้วยขยายกล้วยน้ำว้าขยายกล้วยคาเมดิตไว้ ไว้ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมา มันวันนี้มาดูหน่ออ่ามันมันดูหน่อเออเป็นไปถึงไหนแล้ว ส่วนหน่อเล็กๆของต้นที่โต ไม่เท่ากันช้าๆนะก็ ก็มีนะครับก็มี นี่ครับ เนี่ยขึ้นมาแล้วมีมีทุกกอมีทุกนี่เลยครับ อ่ะอย่างนี้ <laughs> กอนี้ นี่ออกมาได้นะครับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ครับผม เก็บหมดครับเก็บหมดไม่มีไม่มีตัดทิ้ง ผมเห็นในที่ทำระบบอุตสาหกรรมไม่ใช่ระบบก็ระบบแบบ อยากได้ แต่ลูกแต่ปีแต่ผลอย่างเงี้ย ผมไม่ผมเอาทั้งผลทั้งหน่อผมเอาหมดผมเสียดาย ซื้อมาในราคาไม่ใช่ถูกๆนะแพงมาก ด้วยความแบบ ความอยากได้ของผมความชอบนะความชอบในกล้วยพันธุ์สายพันธุ์เนี่ยนะครับ ผมเอาหมดแหละผมไม่ตัดทิ้งผมเก็บหมดเลย เป้าหมายคือ สี่ร้อย <laughs> เป้าหมายคือสี่ร้อยกอนะครับกล้วยสี่ร้อยกอกล้วยสี่ร้อยต้นในสวนเนี่ยอยาก อยากจะให้มีมีให้ได้ต้องมีให้ได้นะครับ เหลือดีกว่าขาดนะครับมีไว้กินก็ได้ขายก็ดี เหลือเพียงพอแจกทำบุญใส่บาตรอะไรได้หมดเลย เราสร้างขึ้นมาก่อนนะแต่เราต้องสร้างสิ่งสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้ก็เลยมาชวนคุย ชวนขี้โม้ไปเรื่อยนะครับ ครับ ก็ มันก็เป็นพืชที่ อยากที่ผมอยากจะให้มีเสริมขึ้นมาจาก รายได้ที่ จากการขายท่อนพันธุ์อ้อยออนไลน์ของผมนะครับ ก็อยากจะมีกล้วยนะแล้วก็ มีไผ่เพิ่มขึ้นมาเพื่อเป็นรายได้ที่มาเสริมกันนะครับ ลูกโตขึ้นทุกวัน ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นทุกวันนะครับแล้วก็ เศรษฐกิจมันแย่ลงนะมันสวนทางทุกอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเราต้องหาพืชหา แหล่งรายได้อาจจะได้มากได้น้อยไม่เป็นไรขอให้มันได้ขึ้นมาบ้างก็ยังดี นะครับแต่ว่าเราต้องกล้าที่จะตัดสินใจ เผื่อมีไวรัส เผื่อมีโรคระบาด เป็นโควิดมาอีกอย่างเงี้ย ไข้หวัดพันธุ์ใหม่อย่างเงี้ย มันก็ มันเสี่ยงนะครับ มันเสี่ยง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรามีแหล่งอาหาร แล้วก็ถ้าเราสามารถทำการตลาดออนไลน์ขายต้นพันธุ์พืชเราได้ แล้วก็ ก็จะมีโอกาสมีทางเลือกให้เราอยู่รอด พอได้อยู่รอดนะครับ อย่างน้อยเราก็มีของกินติดไว้ในสวน เพราะว่า ปลูกอะไรที่มันเหมาะกับบ้านเรา อย่าง อย่างที่ที่ฝนดีที่ที่ดินดีน้ำดีเนี่ย ไม่มีปัญหาเลยปลูกอะไรก็ได้ แต่บ้านผมเนี่ย ปลูกกล้วยเนี่ย ก็ต้องน้ำว้าครับ กับกับกล้วยที่มันอะไรที่มันทนแรงอ่ะ ถ้ามันไม่ทนแรงมันก็ไม่รอดนะครับ ก็เลยต้อง เป็นสายพันธุ์นี้แหละนะที่เหมาะกับเรา เหมาะกับ ผมเหมาะกับเวลาที่เรามีมาจัดการนะครับ นี่แหละกล้วยหอมคาเวนดิชนี่แหละเหมาะที่สุดสำหรับผมแหละ เพราะว่า ระบบน้ำไม่มี <laughs> ตรงเนี้ยระบบน้ำไม่มีก็ลากสายยาง นะมีโอกาสก็ลากสายยางฉีดเอา นะครับ พามาชวนคุยครับ นานเลย สิบสาม นาที โอเคนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆ <coughs> ในสวนกล้วย อากาศเย็นๆนะครับ ปลายกุมภาแล้ว ปกติก็ต้องร้อนแล้ว แต่ตอนนี้ยังหนาวอยู่เลยนะครับ บ้านผม อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาเล่นมานั่งพูดคุยด้วยกันได้ครับผม ข้าราชการเกษียณหรือใครที่อยากจะ หาต้นไม้ไปปลูกมาได้ครับ มาได้เข้ามาได้ ครับ ผมก็จะมีไผ่มีกล้วยมีอ้อย เอาไปปลูกแบ่งไปปลูกกันได้นะครับ ถ้ามาซื้อที่สวนเลยก็ มีแถมให้เยอะนะแล้วก็อาจจะมีอย่างอื่นให้ด้วย <laughs> นะครับ ก็มาเยี่ยมเยียนกัน หลายๆคนก็มีเข้ามาเหมือนกันนะแต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงไป นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ สิบสี่ นาที หวังว่าคง เป็นกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจเกี่ยวกับ การเลือกที่จะหาพืชสักอย่าง แล้วก็การ ใช้ชีวิต หลังใช้ชีวิตในสวนนะหลังเกษียณหรือ อ่าเวลาว่างเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยนะก็ลองลองดูครับ พืช มันดีทุกชนิดนะ เราเลือกปลูกพืชที่มันเหมาะกับตัวเรา เหมาะกับพื้นที่ของเรา แล้วเราก็ บางอย่างอ่ะเราเราเห็นการเติบโตก็เหมือนการได้พักผ่อนละการได้ จรรโลงนะจรรโลงใจเกี่ยวกับ สิ่งที่เราสร้างขึ้นมากับมืออย่างเงี้ยมันก็มีความสุขดีนะครับ ก็เก็บเกี่ยวเอา อะไรที่มันเป็นความสุขได้ในภาวะที่ทุกอย่างมันเครียดมันอย่างเงี้ยมัน ก็เลือกเลือกมองเอานะครับ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ